สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ โทรศัพท์ย่าหนิงตกน้ำนะคะ ไม่ใช่ตกน้ำนะคะ ถูกน้ำฝนนะคะ ไปหาเห็ดเผาะแล้วก็ถูกน้ำฝนนะคะ ตอนนี้มัวมากเลยนะคะ อ่า นี่คือเขียดนะคะ เขียดย่าหนิงจะ ทำเขียดนะคะ ทำเขียดแดดเดียวนะคะ นี่ค่ะ เขียดนะคะ เขียดเดสโมลี่นะคะ เยอะมากเลยนะคะ นี่คือเขียดเหลืองนะคะ เดี๋ยวจะทำเขียดตากแห้งนะคะ โอ้ยดูสิคะ เอฟ ซี ร้องจิ้วๆอยู่นู่น นู่น นี่ก็ร้องเต็มนี่นะ สอบเขียดนะคะนี่ เสียงร้อง เขียดกระตัน เขียดกระตันแล้วก็กบนะคะ ร้องเต็มไปหมดเลย ขายยังไม่หมดนะคะ เมื่อเช้านี้ซื้อไปขาย ขายไม่หมดนะคะ ไอ้ส่วนที่ตาย ไอ้ส่วนที่ตายเราก็จะทำ ทำเขียดแดดเดียวไว้นะคะ ใส่เขียดก่อนนะคะ ตอนนี้ ไข่ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ไข่อึ่งไข่เขียดนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกไปเก็บเห็ดเผาะ ฝนตกโดนน้ำฝนนะคะ ฝนซึมเข้าโทรศัพท์ โทรศัพท์เสีย เพิ่งไปซ่อมมานะคะ ซ่อมมาก็ยังภาพมัวนะคะ ก็ยังภาพมัวอยู่นะคะ อือหือ ตอนนี้ก็เขียดร้องเต็มนะคะ โอ้โห เดี๋ยวจะทำเขียดแห้งก่อนนะคะ โอ้โห ไข่เต็มท้องเลยค่ะ ดูที่ค่ะไข่ ไข่เต็มท้องเลย เขียดแม่ไข่ เราก็จะเอาไข่ออกไว้นะคะ โอ้โห ไข่ เอาไข่ออกไว้ เพราะว่าไข่มันจะไม่แห้ง เพราะว่าไข่มันจะไม่แห้งนะคะ เราทำ อ่า เขียด แดดเดียว เขียดแห้งนะคะ เราก็จะเอาไข่ออก ทำเสร็จแล้วเราก็จะไปหมักรสดีแล้วก็ตากแดดนะคะ ร้องจังเลย มีแต่ตัวไข่ไข่ มีแต่ตัวไข่ไข่ ตัวแม่ไข่ทั้งนั้นเลย อ้าวเงียบแล้วเหรอ ร้องซะจังเลยบอก เมื่อยว่า นะ ร้องไม่เหนื่อยบ่ นี่ก็คือเขียดเหลืองนะคะ ตัวนี้เป็นเขียดเหลือง นี่เขาเรียกว่าเขียดเหลือง เขียดเหลืองแล้วก็เขียดตะปาดแล้วก็กบนะคะ ตัวนี้ร้องซะเหลือเกิน ฝนโทรศัพท์ไปโดนน้ำนะคะไปเก็บเห็ดเผาะ ก็เลยภาพกล้องมัวนะคะ มันอยู่ข้างในนี้นะคะนี่เต็มถุงร้องซะเหลือเกิน พรุ่งนี้จะไปขายนะคะ วันนี้ไปขายมาหนึ่งรอบแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปขายใหม่ นะคะ เขียดแห้งนะคะจะทำเขียดแห้ง ดูสิภาพมัว กล้องก็เสียอีกแล้ว เอฟ ซี เฮ้ย ไปเก็บเห็ดเผาะน้ำเข้ากล้องโทรศัพท์ นี่คือจะคือทำเห็ดแห้ง เขียดแห้งนะคะ เขียดแห้ง แล้วเอาไว้ทอดนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ย่าหนิงทอด ย่าหนิงทำแห้งเสร็จแล้ว ย่าหนิงจะโพสต์ขาย จะลงคลิปขายนะคะ ทำแห้งก่อนนะคะ ตอนนี้ ค่ะ มีแต่แม่ไข่ทั้งนั้นเลย นี่ ส่วนที่ตายเราก็ทำแห้ง นี่ค่ะ แม่ไข่ทั้งนั้นเลย ไข่เต็มท้องหมดเลย ส่วนไข่แล้วก็ออกมาไว้คั่วนะคะ ไข่อึ่ง ไข่เขียดไว้คั่วกินนะคะ อืม ทั้งเขียดทั้งอึ่งร้องเต็มบ้านเลยวันนี้ เพราะเราซื้อไปขายนะคะ อืม กล้องก็มัวซะเหลือเกิน เสียอีกแล้วกล้องย่า ไปโดนน้ำฝน ไปเก็บเห็ดแล้วก็โดนน้ำฝน นี่เหลือหนึ่งกระสอบ สองกระสอบ สามกระสอบ สี่กระสอบ ห้ากระสอบ หกกระสอบเลยนะคะ เหลือตั้งหกกระสอบเลยขายยังไม่หมดนะคะ มีกบแล้วก็มีเขียด แล้วก็มีอึ่งนะคะ ยังขายไม่หมดนะคะ พรุ่งนี้ไปขายใหม่นะคะ ค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ให้ย่าหนิงด้วยนิดนึงกล้องย่าหนิงถูกน้ำมัวจริงๆเลย บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ